สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับ เอฟ ซี ครับ อะไรนะ สายข่าวรายงานมาว่าไปบวชเหรอ บวชขาวนุ่งขาวห่มขาวเหรอ โอ้ ทำกรรมไว้คนอื่นแล้วก็หนีไปบวช นะครับ อันนี้สายข่าวนะครับ รายงานมาว่า เจอนะครับนะ รถดำแจ๊ะจอดอยู่ที่วัดเนี้ยนะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะไปบวชถือศีลนะครับนะ เออ น่าจะไปบวช ส่วนลูกเนี่ย อาจจะปล่อยไว้ที่บ้านผู้ชายบ้านแฟน นะครับ อาจจะปล่อยไว้บ้านแฟนนะครับ นะ อ่ะย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน นะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามานะครับ เข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นนิทาน นะครับ กดไลค์ผมด้วยครับนะ กดไลค์มาให้ผมด้วย เอฟ ซี ครับ ล่าสุดนะครับ สายข่าวรายงานมาว่าเห็นรถของน้องดำดำแจ๊ะนะครับ ไปอยู่ที่วัดนี้หลายวันแล้วนะครับ คาดคะเนว่าน่าจะไปบวช บวชแล้วมันลบกรรมลบอะไรได้เหรอ ก็ทำที่กับสิ่งที่ตัวเองทำกับผู้ใหญ่ใจดีไว้ ผมถามหน่อย กรรมทำไว้เยอะแล้วจะไปบวชมันไม่สามารถล้างกรรมได้นะ แจ๊ะ แจ๊ะเข้าใจผิดหรือเปล่า ฮะ แจ๊ะไปกล่าวหาผู้ใหญ่ใจดี แจ๊ะไปกล่าวหาพ่อแม่ไปว่าพ่อแม่ แจ๊ะทำกรรมไว้กับอดีตผัวตัวเอง อ๋อ หรือว่าสำนึกที่เขาจำได้ว่ามีอะไรไก่ตาฟาง สำนึก ว่าทำผิดกับผัว ก็เลยไปบวช ใช่ป่ะหรือว่ายังไง หืม มันไม่สามารถที่จะไปลบกรรมกับสิ่งที่ ตัวเองทำได้นะแจ๊ะ นะ ฝากไว้คิดด้วยนะแจ๊ะนะ แจ๊ะจะไปบวชลบกรรมก็ไม่ได้ ตัวเองอะตัวเองเป็นตัวกรรมเลยนะนะครับ กรรมที่ทำกับผู้ใหญ่แต่ละคนหนึ่งผัวเลย ผัวเลย นะครับ นอกใจนะครับศีลกาเมนะครับ ไม่ได้เลยนะ นี่คือกรรมแรกเลยนะ กรรมแรกคือกรรมทางกับผัวเลย นอกใจผัว ไปคบชายอื่น นี่คือกรรมนะ กรรมอันดับแรกเลย กรรมที่สองที่เราติดตามมันมา คือกรรมใส่ร้ายพี่เขยพี่สาว โยนความผิดให้พี่เขยพี่สาว นี่คือกรรมหนักเลยนะครับ นะครับ ทำให้พี่เขยต้องอยู่ในเรือนจำ นี่กรรมหนักเลยนะเนี่ย กรรมที่สามทำไว้กับพ่อกับแม่เห็นไหมครับ เนรคุณพ่อเนรคุณแม่นะพี่ ก็ออกมาว่าเกิดมาจากครอบครัวนรก ออกมาจากรูทวารบ้าง นี่คือกรรมนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลนะครับ ให้คนอื่นด่าพ่อแม่ตัวเองนะครับ นี่คือกรรมนะครับ กรรมอย่างหนักเลยกรรม กรรมต่อไปคือกรรมอะไรพี่ครับนะ กรรมที่ไปเนรคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคน เหล่าพี่ๆยูทูบเบอร์หลายคนที่เคยอยู่ด้วย ที่เขาเคยช่วยเหลือเคย support นะครับเขาช่วยเหลือเคย support ก็เป็นเนรคุณเขา นะครับก็เป็นเนรคุณเขานี่คือก็คือกรรม แล้วผู้หญิงนี้สร้างกรรมไว้เยอะ กรรมจากการทำท้องลูกตัวเอง ในนิทานเรื่องนี้ครับนะ นะครับกรรมจากการทำท้องลูกตัวเอง กรรมหนักครับ น้องมันไม่รู้เรื่องอะไรนะครับแล้วไปทำอย่างนั้นคือกรรมหนักเลยนะตีบอกไว้ให้ นี่คือกรรมเกิดจากการกระทำที่ ทำท้องลูกตัวเอง นะพี่ครับ แล้วคุณคิดว่าคุณหนีไปบวชเนี่ยมันมันมันจะละล้างกรรมเหล่านี้ได้เหรอ ฮะ มารที่ไม่อยู่ในใจตัวเอง ไม่รู้จักปล่อยวางไม่รู้จักขอโทษ นะครับใช้คำขอโทษไม่เป็น ผมถามว่าคุณ คุณลบกรรมเหล่านี้ได้เหรอผมถามหน่อย นะครับทุกท่านวันนี้พี่ครับนะ ถึงให้คุณไปบวชเป็นปี บวชสองปีสามปีมันก็ไม่สามารถที่จะไปลบกรรม กับสิ่งที่ตัวเองกระทำเอาไว้กับ ทุกคนหรอกครับ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นพี่ครับผมช่วยพี่ไว้ให้ว่า วันนี้ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะครับ มันเกิดจากตัวมันเองทั้งนั้นไม่มีใครไปทำอะไรมันเลย ไม่มีใครไปทำร้ายไม่มีใครไป อะไรตัวนางเลยนางทำเองทั้งนั้น นะครับ อืม ไม่มีใครไป อืม อะไรเลย นะครับก็ วันนี้ทุกท่านครับให้นางไปบวชให้นางไปทำอะไรมันก็ไม่สามารถที่จะไปลดชดใช้กรรม กับสิ่งที่ตัวเองทำระยำตำบอลเอาไว้อะไรไว้หรอกครับทุกท่านนะครับนะ นะครับผมบอกไว้บอกตามนี้เลยครับไม่ไม่ไม่สามารถที่จะไปลบได้สินะครับโอ้โหนี่รถติดมากเลยครับ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับนะ ให้คุณไปบวชให้คุณไปถือศีลให้คุณไปภาวนา ให้คุณไปทำอะไรก็แล้วแต่ครับนะ นะครับ อืม นะ นั่นสิครับก็แล้วก็ ก็รอดูครับทุกท่านผู้หญิงนี้จะมาแผนไหนอีกรอดูครับ นะไอ้ที่หายไปเนี่ยเพราะว่าไปบวชบวชจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้หรอก นะครับอืม นะ คนเราไม่สามารถที่จะไป บวชเพื่อที่จะ หลบความผิดได้ครับพี่ นะครับ อืม ตอนนี้ก็โดนกระแสโซเชียลโจมตีอย่างหนัก นะ หลังจากออกปากดี ออกมาท้าทายคนนู้นคนนี้เขา ออกมานั่นนี่นั่นคือ นะครับนั่นนะครับ ถ้ามันอยู่นิ่งๆนะครับถ้ามันวางตัวเป็นนะ ผู้หญิงคนนี้วางตัวไม่เป็นครับ นะครับผู้หญิงคนนี้วางตัวไม่เป็นแล้วก็ คือคนบ้านนอกอ่ะนางคนบ้านนอกวางตัวไม่เป็น นะครับ วางตัวไม่เป็นแล้วก็เอาใจใครไม่เป็น ถ้านางวางตัวเป็นนะนางใช้คำว่าขอโทษเป็นนะโอ้ยไปไกลกว่านี้ นะครับแต่นี่นางคิดว่าตัวเองนี่เด่นตัวเองนี่ดังทุกคนต้องเข้ามาเพื่อเกาะกระแส ทุกคนเข้ามาต้องหาผลประโยชน์ คิดอย่างเงี้ยคิดผิด นะครับคิดผิด นะครับ อืม มองในแง่นี้คนเรามองถ้ามองคนเราถ้ามองแง่นี้คนอ่ะ มันใจบอดทุกท่านฟังนะครับ คนมาถ้ามองแง่นี้คือ ใจบอด นะครับต้องต้องต้องบอกอย่างนี้เลยว่าคนพวกนี้ใจบอด นะครับคนที่เขาเข้ามาช่วยเหลือมันแต่ละคนแต่ละคนนี้นะครับ เขามีใจที่เมตตาเขามีใจที่สงสาร นะครับ เขาเอาความสงสารมาช่วยเหลือ แต่มึงกลับเอาความสงสารของเขาเนี่ยมาหากินมาหลอกลวงมาหลอกลวงเงินเขาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ เอฟ ซี ครับ ไม่ใช่นะครับนะก็ ว่านไปครับว่านไป นะครับว่านไป นะครับ โอเคนะ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนะถึงไปบวชยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะไปลบกรรมตัวเองได้ทุกท่าน ใครเห็นด้วยของหัวใจสามดวงครับใครเห็นด้วยครับ จริงไหมครับนะอ่าโอเคครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ เป็นเพียงแค่นิทานนะครับท่านนะฝากกดไลค์กดแชร์ครับ